ช่างคะผิวสีขาวเหลืองทำสีอะไรดีอะคะหนูอยากให้แฟนรักแฟนหลงอะช่วงนี้เหมือนมันจะมีกิ๊กเลยอะ
อืมจริงๆแนะนำเป็นพวกโทนสีน้ำตาลค่ะน้ำตาลอ่อนน้ำตาลช็อกโกแลตหรือไม่ก็น้ำตาลหม่นหรือไม่อีกสีหนึ่งที่จะทำให้หน้าเราดู bright ขึ้นก็อาจจะเป็นพวกโทนแดงค่ะ red wine องุ่นก็ได้ค่ะหรือจะ bright จริงๆเลยก็เป็นแดงเชอร์รี่ไปเลยค่ะเป็นแดงสว่างเลยก็ได้ค่ะ
มีสีอื่นอีกไหมอะคะได้แค่สองสีนี้เหรอ
จะเป็นโทนสีพวกมะฮอกกานีก็ได้คาราเมลก็ได้ค่ะหรือเป็นน้ำตาลหม่นก็ได้ค่ะ
ทำแล้วจะรอดไหมคะพอมีตัวอย่างให้ดูไหมคะ
มีค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ
อืมเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เหรอคะต้องสีนี้เหรอคะแต่พี่ช่างเขาไม่ค่อยแนะนำแต่ว่ามันมันจะดีกว่าใช่ไหมคะเฮงด้วยเหรอคะแฟนรักแฟนหลงด้วยได้ค่ะได้งั้นเดี๋ยวหนูเอาสีนั้นแหละค่ะขอบคุณนะคะช่างคะหนูตัดสินใจได้แล้วค่ะเอาเป็นสีบอลค่ะ
สีบลอนด์พี่ว่ามันไม่รอดนะคะ มันไม่เหมาะกับสีผิวเราเลยค่ะ ถ้าเกิดเรายิ่งทำพวกโทนสว่างมากๆ บลอนด์บลอนด์ทองอย่างเงี้ยค่ะ หน้าเรามันจะยิ่งดูหมองมากเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งมันต้องอาจจะต้องแต่งหน้าช่วยด้วยนะคะ ต้องแต่งหน้าทุกวันเลยไม่งั้นเราแบบไม่ได้เลยจริงๆค่ะ การใช้ชีวิตจะลำบากมาก
พอดีหมอดูเขาแนะนำมามันบอกจะเฮงนะคะเนี่ยแล้วรักก็ดีรวยด้วย
หมอดูเขาได้ดูสีผิวให้ลูกค้าไหมคะเนี่ย
แต่ทำแล้วมันเฮงนะคะพี่ทำทำไปเถอะค่ะเชื่อหมอดูมันจะได้เฮงได้เลิศรักดีๆรวยๆบ้าง
โอเคค่ะ
เอาเบอร์ไหมคะหมอดู
<laughs> นิดนึง